ใครอ่ะ
ก็นางตะเลียนทองไง
ใช่เหรอ เขามีแต่นางตะเคียนทอง
อันนั้นอยู่วัด อันนี้อยู่สวน
แล้วทำไมไม่ไปอยู่วัดอ่ะ
เคยเห็นวัดมีต้นทุเรียนไหม
เยอะแยะ
แล้วแต่เธอ
แล้วไม่ไปสวนอื่นอ่ะ
เคยแล้ว มันอยู่ไม่ได้อะดิ
เอ้าทำไมอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวพ่นเดี๋ยวหว่าน เดี๋ยวรดน้ำใช้เวลานาน2 วันก็ไม่เสร็จสักที เปียกชุ่มไปทั้งวัน นั่นตะลุงเจ้าของ วันๆน่ะสนใจที่ไหน ถึงเวลาจุดธูปเรียกไปเหยียบตาชั่งตะเลียนแปลงข้างๆอ่ะเขาจะร้องเรียนเอาว่าโกง นี่นี่นี่เมื่อก่อนอ่ะยิ่งกว่านี้อีก
ของเส้นไหว้เหรอ
บวมปุ๋ยอะดิ เนี่ยว่าจะไปตรวจค่าตายละ
ก็ยังบวมอยู่นี่ แล้วทำไมมาอยู่สวนนี้อ่ะ
ติดผู้อะดินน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 ้องก้านน้องก้าน
อืม
ช่วงเนี้ย ติดโป๊บสายหล่อ จริงๆอ่ะจะไปอยู่อีกสวนนึง แต่ติดใจก้านน้องเขาเข้า อยู่ยาวเลย
อ๋อ ยาวมาล่ะ
จุกอะจุกอะบอกเลย
อืม
ไม่ใช่ จริงๆอ่ะสวนเนี้ยอยู่แล้วสบายดี ดูใบดิ เขียวปัดอ่ะ นี่นี่ข้างหลังดูลูกดูลูกสวนเนี้ย เจ้าของสวนอ่ะเขามีของดี รู้จักไหม DRONE นั่นอ่ะ นั่นอ่ะ เจ้าของสวน สายเป๊เข้าฝันขออะไรได้หมดอะหัวมุงหัวหมูไม่เคยขาด
ลุงคะทำไมลุงรวยจังอะคะ
ก็ได้ตัวช่วยที่ดีนะ ที่ได้ผลผลิตเพราะว่ามีตัวช่วยดีๆเข้ามาทำให้ลุงไม่เหนื่อย แล้วก็ประสบผลสำเร็จ ในการทำไร่ทุเรียนทำให้ลุงนี่สบายขึ้นเยอะและประสบผลสำเร็จได้ก็เพราะตัวช่วยอันนี้แหละครับ
มันเก่งนะ ทั้งหวานทั้งพ่น คำนวณอะเป๊ะเดะเลย ทำงานก็เร็วสบาย ขึ้นเองลงเองระบบออโต้เนี่ยขานอนทั้งวัน
วันนี้เรา เจอตัวอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
แล้วไม่ไปส่วนอื่นเหรอเงี้ย แล้วแต่นะ
แล้วอะไรต่อ
มันมีกลิ่น
แล้วอะไรต่อ
แล้วทำไมมาอยู่ส่วนนี้ โน่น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 น้องก้านน้องก้าน
อืม มึงเป็นอะไร
กูลืมอีกแล้ว
4 3 2
ชักอะไร มันถามว่าถึงชักเลยวะ
แล้วแต่เธอ
เอา เอา แล้วไม่ไปสวนอื่น
เคยไปแล้วมันอยู่ไม่ได้